โอ้สวัสสวัสดีครับทุกทุกคน วันนี้พามาอัปเดตวัน สนามบินสวรรณภูมิขาส่งออก ชั้นสี่ departure ชั้นสี่คนเยอะแยะ คนก็เยอะอยู่นะครับผมขาออกเนี่ย หน้า low season เนี่ยคนก็ยังเยอะอยู่ ฝั่ง domestic ฝั่ง domestic คนก็เยอะ นี่ฝั่งอินเตอร์เดินมาฝั่ง inter international วันนี้วันที่แปด วันที่แปด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มาอัปเดตครับผมอัปเดตที่สนามบินสวรรณภูมิมาอีกแล้ว แต่วันนี้จะไป จะพาไปดู ไปรษณีย์ว่าในสนามบินสวรรณภูมิไปรษณีย์ส่งของเราอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ชั้นสองนะ น่าจะอยู่ชั้นสองครับผมดูบรรยากาศความโอ่อ่าอลังการของสนามบินสวรรณภูมิ Inter domestic ภายในประเทศ ต่างประเทศเขาอยู่ใน พื้นที่เดียวกันนี่แหละครับผม แต่อาจจะอยู่คนละโซนอยู่ในอาคารเดียวกันตึกเดียวกัน แต่ทางเคาน์เตอร์นี้คนยังไม่ค่อยมานะน่าก็ยังเพิ่ง ยังไม่เปิดเคาน์เตอร์เช็คอินหรือไงไม่รู้นะ โอ้จะพาทุกคนมาดูไอ้นี้ดู เอ่อดู สถาปัตยกรรมของไทยอยู่กลางสนามบินสวรรณภูมิโอ้ นี่อะไรเนี่ยเรือสุพรรณหงส์หรือเปล่า เรือสุพรรณหงส์เฮ้ยไม่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่ ขออนุญาตไปดูใกล้ๆหน่อยนะครับผมอันนี้เป็น เป็น บุษบกประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอืม จะมาจากไหนเนี่ยสาพระบรมสารีริกธาตุของใครมาจากไหนบุษบกครับผมทุกคน โอ้พามาดูสุดบุษบกวันนี้โอ้สาธุสาธุเด้อ มาสักการะ เขาสักการะตรงไหนยังไง อ๋อนี่ไงนี่ไงสารีพระสารีริกธาตุบุษบก โอ้ใครมาสนามบินสวรรณภูมิได้เห็นอันนี้แน่เลย โอ้ใครไม่มีโอกาสได้มาก็แอดพามามาดู พามาสักการะพระบุษบกพระบรมสารีริกธาตุ อันนี้ขออภัยนะครับผมว่าแอดก็ไม่มีข้อมูล เท่าไหร่วันนี้ก็คือมาเจอโดยบังเอิญ ขออนุญาตมาดูตรงนี้ที่ป้ายเขาเขียนว่ายังไงเอ่ย เหมือนกันเลย พระบุษบกเป็นสถานพระบรมสารีริกธาตุนี่แหละพระบรมสารีริกธาตุ ของมาจากประเทศไหนหรือว่าของไทยเราเราเองหรือเปล่า ขออภัยที่แอดไม่มีข้อมูลวันนี้มาเจอโดยบังเอิญครับผม อือหือ โหได้บุญเลยวันนี้ ทำงานเสร็จ จบทัวร์วันนี้ ได้มา สักการะ อืม
Yes, wait. A pop? No, go here with her. First, come here. Pop, wanna pop? I wanna eat pop. Please wait for mommy. Okay? Yes. First, mommy count one, two, three. If not, no pop, mommy throw. One, two.
อืมใกล้ๆบุษบกดูสายการบินแถวนี้นะครับผม แถวนี้แถวยาวเลยเคาน์เตอร์เนี้ย อ่าขออนุญาตเดินต่อนะครับผม เดินดูบรรยากาศที่ชั้นสี่ของสนามบินสวรรณภูมิแต่ก็ กำลังจะลงไปที่ชั้นสอง อืม จะอยู่ชั้นสามมองลงไปที่ชั้นสองที่ พื้นที่สำหรับเอ่อนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศนะ ขาเข้าครับผม ขาเข้าวันนี้คนน้อย อืม อาจจะเป็นช่วงที่ว่า เครื่องยังไม่ลงกันก็เลยดูน้อยไป โอเคสรุปก็คืออยู่ชั้นสองแล้วครับไปรษณีย์ถามถามเจ้าหน้าที่เขาละ <laughs> เออสนามบินมันใหญ่เนาะมันใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลพอ เอ่อช่วงที่คนเข้ามาไม่ค่อยเยอะมันก็ดูโล่งๆแต่ช่วงไหนที่คนมาเยอะๆนะสนามบินสวรรณภูมิก็เอาไม่อยู่เหมือนกันครับผม คนมันเยอะนะ เจอแล้วไปรษณีย์ ถ้าใครอยากจะมามีธุระส่งคงส่งของที่สนามบินมานี่แหละครับชั้นสองชั้นสองตรงไปรษณีย์เห็นป้ายแดงๆไหมครับผม ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ เอ่อเจอกันใน อี พี ต่อไปครับผม